ตอนนี้ผมอยู่กับ น้องเบิร์ด ปันบารมีนะครับนะเบิร์ด ปันบารมีนะ เดี๋ยวนะฮะนะเดี๋ยวผมขอทักทายนะคุณเบิร์ด ปันบารมีหน่อยนะครับนะสวัสดีครับคุณเบิร์ดนะฮะ
สวัสดีครับอาจารย์
นะเบิร์ด ปันบารมีนะครับทำไมถึง ปันบารมีเบิร์ด
อ๋อศรัทธาหลวงปู่ปันครับพุทธที่ท่านอยู่พุทธสถานเทพนิมิตสมปรารถนาครับ
อ๋อ อ๋อก็เลยนำเอาตรงนี้มา
ก็เลย ก็เลยตั้งชื่อเป็นกลุ่มแก๊งที่เพื่อน
อ๋อว่าปัน
ว่า
บารมี
ใช่เบิร์ด PBM อะครับ
PBM มายังไงเบิร์ด PPM
ย่อมาจากปันบารมีวัตถุมงคลเนี่ยแหละครับ
โอ้โหตัวย่อเป็นภาษาอังกฤษก็มีนะภาษาไทยก็มี
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แหมนะครับนะเบิร์ดนะเป็นจะบอกว่าเป็นนักสะสมวัตถุมงคลรุ่นใหม่เป็นนะเป็นเซียนพระรุ่นใหม่ เป็นนักสร้างพระรุ่นใหม่ก็ได้ทำนะได้ทำหลายอย่างแล้วตอนนี้นะครับเบิร์ดปัจจุบันเนี่ยเบิร์ดอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ครับผม 35ครับ
35ถือว่ายังเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะเป็นกลุ่มคน
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับยังไม่อยากแก่ครับอาจารย์
เออ เป็นกลุ่มคนหนุ่มอะ
ครับ
นะเบิร์ด จริงๆแล้วเบิร์ด ศึกษาอะไรมาตอนแรกอะ
เออก็ทำงานปกติเนี่ยนะครับแต่ว่าชอบวัตถุมงคลเป็นการส่วนตัว
อืม
ชอบเก็บก็เริ่มตั้งแต่หลวงพ่อรวยอะครับอาจารย์ก็คือ
อืม อ๋อเริ่ม
ไปเข้าแถวที่วัดรุ่นวัดแตกอะครับสมใจนึก
รุ่นวัดแตก อันนั้นเป็นที่มาของการที่เริ่มสะสมวัตถุมงคล
ใช่ครับ
เริ่มจากหลวงพ่อรวย
เริ่มจากหลวงพ่อรวยครับ
วัยรุ่นเท่าที่รู้เนี่ยนะส่วนใหญ่เริ่มจากหลวงพ่อรวยเท่านั้นเลย
อ่าครับผม
นะคนที่รุ่นใหม่ที่มาเก็บ
ใช่
นะเพราะว่าระบบการเช่าหาระบบการเล่นนะมันเปลี่ยน
แล้วก็อยู่ใกล้ด้วยครับคือจากกรุงเทพไปอยุธยามันไม่ไกลอะครับ
มา อ๋อเหรอ มันไม่ไกลเราอยู่กรุงเทพ
ใช่ใช่ ใช่
นะไปอยุธยาไม่ไกล
ไม่ไกลครับ
อ๋อก็สามารถที่จะไปเช่าหาได้
ใช่
ตอนนั้นเนี่ยทำไมคิดถึงอยากจะได้ไอ้รุ่นที่วัดแตกอะไรเนี่ย
อ๋อตอนนั้นก็คือไปไหว้ปกตินะครับแล้วก็พอรู้ว่า มีเปิดจะเปิดเช่าวัตถุมงคลก็
อืม
ไป
ครับ
กะว่าคืออยากได้แค่นั้นเอง
อยากได้
แต่ปรากฏว่าโหคนไปล้นหลาม
อ๋อไอตอนนั้นที่เบิร์ดเริ่มเล่นพระใหม่ๆเนี่ยเบิร์ดไม่คิดหรอกนะว่าจะมีการซื้อขาย
ก็เลย ไม่ได้คิดครับก็คือแบบชอบเก็บสะสม
เก็บสะสม
โหถ้าตอนนั้นคิดนะอาจารย์เอาตังค์ทั้งหมดไปลงนะ
เออ เออ
รวยแล้วครับป่านนี้
รวยแล้วนะ
ใช่ครับก็คือแบบก็เก็บแค่รุ่นละองค์สององค์อะไรอย่างเงี้ยครับชอบ
เออ อ๋อตอนนั้นเบิร์ดก็ไม่รู้นะว่าเขาเล่นกันเออ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับแต่ว่าก็เห็นโหไปแล้วเห็นคนเข้าแถว เห็นคนไปยืนรออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม จริงๆเนี่ยหลวงพ่อรวยวัดตะโกท่านดังเลด
ใช่ครับ
เบิร์ดได้ทันเลดไหมหรือว่าไม่ได้ทัน
ได้ครับเลทสมใจนึกครับห้อย
อ๋อเหรอ
ก็เป็นรุ่นแรกเลยที่ได้มา
ตอนนั้นเนี่ยราคาแพงไหมที่เบิร์ดได้มา
ได้มา4,000ครับก็คือราคาวัดเลยครับ
ราคาวัด
ราคาวัดครับก็คือไปเข้าแถวต่อกับเขาเลยครับ
โอ้แล้วตอนนี้ยังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วครับ
ไม่อยู่แล้วไปราคาอื่นแล้ว
ห้าม ใช่ครับ
เบิร์ดไปในราคาเท่าไหร่ตอนนั้นราคาวัด
<laughs> ได้มา4,000ปล่อยไป20,000ครับ
20,000
ใช่
กี่วันเบิร์ด
อ๋อโหหลายปีครับ
ฮะ
ก็อยู่ประมาณ3-4 ปีอะครับ
อยู่ประมาณ 3-4 ปีอยู่กับเบิร์ดเนี่ยนะ
ใช่ใช่
แล้วเบิร์ดก็ใส่โชว์เนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วชื่อมีความรู้สึกว่าชื่นชอบ
ชื่นชอบครับ
อ๋อแล้วพอตอนหลังก็เลยคิดว่าถ้าได้ราคาก็นะช่วยได้
ก็ ช่วยได้ช่วงนั้นเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยไปเพราะว่าเราทำงานอย่างอื่นด้วยไงครับเราไม่ได้
เดือดร้อนเออ เออ อ๋อนะ
อยู่ไม่ได้แบบว่าซื้อขายพระตั้งแต่แรก
อืม
คืออาศัยว่าเก็บทุกหลวงพ่อที่เราชอบที่เราศรัทธาที่เราเคยไปกราบ
อื
คือไปเที่ยวจังหวัดไหนเราก็แวะไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม อ๋อ
จะเน้นอย่างนั้นมากกว่า
นะ โอ้นั่นคือเส้นทางการเข้าสู่การสะสม
ใช่ครับ
เริ่มจากหลวงพ่อรวยวัดตะโก
ใช่ครับ
นะฮะแล้วเช่าหลวงพ่อรวยกี่รุ่น
เพราะว่าอยู่ใกล้ ก็มีก็เช่ามาทุกรุ่นนะครับที่บ้านก็ยังเก็บอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญ
อืม
เพราะเรทพอได้ราคามันก็หมุนเวียนนะครับปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้
บางทีเราเดือดร้อน
เลทนี่เห็นเขาบอกว่าเลทหลวงพ่อรวยนี่ดังในจีนด้วยนะ
ใช่ครับ
เออชาวจีนเขาเข้ามาเล่นกันเยอะ
ก็เบิร์ตก็ขายของเกี่ยวกับจีนนะครับนำเข้าพวกเคสมือถือเมื่อก่อนเนี้ยนะครับ
เออเออ อ่าฮะ
ก็คือนำเข้าพวกเคสมือถือจากจีน
อ่าฮะ
เราก็จะไปเที่ยวเมืองจีนอยู่แล้วไปพวกกวางเจาพวกเซินเจิ้น
อืม อืม อืมอืมอืม
ฮ่องกงก็คนเยอะครับจีน
อืม
คนจีนเล่นเล่นพระบูชาเล่นเล่นพระเยอะครับ
จริงๆไม่ค่อยมีใครรู้ว่าชาวต่างประเทศเนี่ยเขาเล่นพระเราเยอะ
ใช่
เออแล้วก็เช่าพระเราไปเยอะ
ใช่ครับ
เออ
อย่างเบิร์ดไปเนี่ยอย่างไอที่ฮ่องกงอะครับที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งเลยอะครับ
ครับ อืมอืม
ในหลืบเนี่ยมีร้านพระนะครับ
มีร้านพระ
ร้านพระครับเป็นร้านพระเลยแต่ว่าคนจีนขาย
โอ้ อ๋อ คนจีนขายไม่ใช่คนไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่คนไทยครับเป็นคนจีนเลย
แต่มีคนไทย ไปซื้อด้วยนะ
ใช่ก็ไปเช่าจากนู่นมากลับมา
เออ ทั้งที่เขาเช่าไปเราก็ไปเช่ากลับ
ใช่ครับ
<laughs> ก็สนุกสนานดีเหมือนกันนะ
ก็สนุกสนานครับราคามันก็เปลี่ยนมือไปเรื่อยพระมันก็เปลี่ยนมือราคาเปลี่ยนมือ
เออ ราคาเปลี่ยนมือ โอ้นะฮะนะก็นั่นคือเส้นทางการเริ่มในการที่จะเข้าสู่วงการนะการสะสมเบิร์ดช่องทางเนี่ยของวัยรุ่นการขายอ่ะมันจะเพราะบอกว่าของเบิร์ดไม่ได้ไลฟ์สดใช่ไหม
ไม่ได้ไลฟ์สดครับคือก็ขายในกลุ่มอะครับก็คือใช่แต่ละหลวงพ่อเขาก็จะมีกลุ่มของเขา
ขายในกลุ่ม อ๋อเขามีกลุ่มของเขาเราก็ไปขายในนั้น
ใช่เราก็ไปขายในกลุ่มเราก็อ่านกฎระเบียบทำตามกลุ่มก็
อ๋อเราก็ไปดูกฎระเบียบของเขากฎนี้
อ่า ใช่เขียนป้ายชื่อบ้างหรือว่าสมัครสมาชิกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อ๋อ อ๋อสมัยเมื่อก่อนเบิร์ดทันในเว็บไซต์ไหม อย่างเว็บยู
เว็บจีเว็บยู
เว็บจี
ไม่ได้ไม่เคยขายเลยครับแต่ว่าก็ไปเช่าครับ
อ๋อไม่เคยขาย ก็ไปเช่า
เช่าครับ
นะเบิร์ดก็ไปเช่าจากตรงนั้นเหมือนกันแต่พอตอนหลังเนี่ยมันง่ายขึ้น
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ก็คือมีกลุ่มไลน์มีอะไรกลุ่มนะกลุ่มเฟซกลุ่มเพจก็สามารถจะไปขายได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เบิร์ดก็ใช้ช่องทางตรงนั้น
ใช่ครับอาจารย์
โอ้นะฮะแล้วนะ ตั้งแต่ขายมาเนี่ยเบิร์ดมีความรู้สึกว่าวัตถุมงคลอะไรที่เบิร์ดขายดี
ก็หลวงพ่อรวยหลวงปู่ปันหลวงปู่พิงค์นะครับ
อืม อ๋อสามองค์เนี้ยที่ขายดี
อ่า ใช่ที่ชอบที่สะสม
ชอบ นะจริงๆเนี่ยการจะเช่าหาวัตถุมงคลหรือการจะเล่นวัตถุมงคลเนี่ย มันต้องเริ่มจากการชอบก่อนใช่ไหม
ชอบครับ
เออถ้าไม่ชอบนี่มันมีปัญหาเหมือนกันถ้าเกิดเราไปเล่นเพื่อเก็งราคา
ก็ขาดทุนตั้งแต่แรกแล้วอาจารย์ถ้าไม่มีความชอบ
ขาดทุนตั้งแต่แรกเลย
อ่ะก็เราไม่ชอบไง
อ๋อเราไม่ชอบนะ
เราไม่ชอบคือพอราคาตกเราก็จิตตกตามอะไรอย่างเงี้ย
จิตตกตามอ๋อ
แต่ถ้าเราชอบราคามันไม่ไปเราก็เก็บเพราะเราศรัทธา
อ๋อ อ๋อนี่มันต้องมาด้วยความชอบก่อน
ใช่ต้องชอบครับต้องชอบ
โอ้อย่างเบิร์ดนี่ก็มาด้วยความชอบ
ชอบครับ
ชอบแล้วก็เลือกด้วยถึงเกจิจะเยอะ
ใช่เราก็เลือกที่จะชอบ
เบิร์ดก็เลือกที่จะชอบตอนนี้เบิร์ดชอบเนี่ยชอบหลวงนะหลวงปู่พิงค์
อ่า
ชอบนะหลวงนะหลวงพ่อรวย
พ่อรวยหลวงพ่อพัด
หลวงพ่อพัดหลวงพ่อพัดเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เล่นหลวงพ่อรวยเนี่ยมาเล่นหลวงพ่อพัดเยอะเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับก็ผันตัวมาเป็นคนสร้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาบอกว่านักสร้างเนี่ยเกิดในยุคของหลวงพ่อพัดเนี่ยหลวงพ่อพัดสร้างนักสร้างเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
มีกินมีใช้กันเพราะหลวงพ่อพัดเนี่ยเยอะมากเกิด
เยอะมากใช่ไหม
จากหลวงพ่อพัดเยอะมาก
ถ้าให้เบิร์ดพูดถึงนักสร้างว่าถ้ามี สักจำนวนนะไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้สักจำนวนเนี่ยนักสร้างเนี่ยตอนนี้มีอยู่สักเท่าไหร่
โหเมื่อก่อนเนี่ยเห็นก็จะมีอยู่ประมาณห้าหกคนนะเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนที่ดังๆนะ
ฮะเออเออ เออเออฮะ
อ่า
เออ
ก็คือจะเป็นชื่อผู้สร้างที่แบบลงท้ายด้วยจังหวัดก็คือจะดังๆอยู่ประมาณนะแต่เดี๋ยวนี้เยอะครับ
เออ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 ฮะ เยอะ
ผู้สร้างเยอะ
ตอนนี้เดินชนกันบานเลย
ใช่แต่ว่าก็ดีสำหรับลูกค้านะครับอาจารย์เพราะว่า
อ๋อ
หนึ่ง
อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ยแข่งกันเรื่องราคาอย่างเดียวแต่เดี๋ยวนี้นี่ราคาไม่ได้มีผลนะ
อืม อืม
ความสวยอะมีผลครับอาจารย์
อืมความสวยมีผล
ใช่ครับ
อ๋อราคาไม่มีผล
ราคาไม่มีผลเปิดเช่าเนี่ยราคาไม่ได้มีผลแต่ถ้าคุณลงยาเยอะ
อ๋อ อ๋อ
เหรียญสวยเหรียญคม
อ๋อ อ๋อ
นักสร้างอยู่ได้ครับ
โอ
เพราะว่าคน้เช่าเขาก็มอง
อ๋อ
อย่างตัวเบิร์ดเองอ่ะเบิร์ดไม่ได้เก็บตามนักสร้างเบิร์ดเก็บตามพระสวย
อ่ะ เก็บตามพระสวย
ใช่ คือเราเห็นเราไม่ได้เกี่ยงไงครับว่าใครสร้าง
อ๋อ อ่า
อ่า
ไม่เกี่ยงว่าใครสร้าง
ไม่เกี่ยงว่าใครสร้างแต่ถ้าเราใช่ถ้าสวยถ้าคมเราชอบเราเก็บแค่นั้นเอง
แต่เอาสวยไว้ อ๋อเพราะเราชอบ
ใช่เพราะ
แต่ว่าถ้าเราจะเล่นในแนวของเป็นการเก็งราคาบางทีเราก็ต้องดูผู้สร้างใช่ไหม
ใช่ครับก็ต้องดูผู้สร้างครับอันนั้นคือถ้าคนสร้างดังมันก็มีโอกาสราคาขึ้น
อ๋อ อืม อืม
อ่าฮะ
อ๋อนะก็ดูอย่างนั้นเป็นแนวทาง
ใช่ เป็นแนวทางครับ
นะตอนนี้ถ้าเบิร์ตมองเนี่ยตอนนี้วิถีมันเปลี่ยนไอ้เรื่องของงานลุ้น
ใช่ครับ
นะเริ่มมีปัญหาเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะ
อ่าฮะ
นะแต่คนก็ยังเอาอยู่งานลุ้นเพราะว่ามันทำไมคนถึงชอบงานลุ้นนะ
ใช่ครับ
มันนิสัยคนไทยหรือเปล่าว่าชอบ
เอา ใช่ครับเพราะชอบเสี่ยงโชคอาจารย์ก็คือ
เหรอ
คุณจ่าย250แต่คุณมีโอกาสได้ถึงเนื้อเงิน
อ๋อเอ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 อมันก็เป็นอย่างนั้นน่ะนะ
อ่า ใช่ครับ
อ๋อนะฮะ
คุณจ่าย200คุณมีโอกาสได้เนื้อดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
คือถ้า200เมื่อก่อนนี้ก็จะได้แค่ทองแดงผิวไฟถูกไหมครับ
อ่าฮะฮะ
หรือทองแดงลมดำ
อ๋ออ่าฮะอืม
อ่า คุณจะไม่มีโอกาสได้ลงยาเลยลงยาก็จะกระโดดราคาจองอย่างอาปาก้าลงยาเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเหรียญหนึ่งก็400-500ถูกไหมครับอาจารย์
ครับอืม
ทุกหลวงพ่อเนี่ย
อืมอืม
เหรียญหนึ่งก็400-500
อืม
เพราะฉะนั้นลูกค้าส่วนใหญ่ก็คงหรืออย่างเบิร์ดเนี่ยก็คิดว่าเอ้ยโห กูจ่าย250แต่เรามีโอกาสได้ลุ้น
ได้ลุ้น
เนื้อบนๆไว้ในราคาที่เราจ่ายไปแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม โอ้นะฮะ
มันก็เลยทำให้พระลุ้น
อืม
มีความต้องการ
อืมถ้าให้เบิร์ตมองตอนนี้เนี่ยนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกพระนครศรีอยุธยาเนี่ยท่านละสังขารไปนานแล้วเนี่ยนะฮะสักพักใหญ่ๆหลายปีแล้ว กระแสก็มาแรงมากปัจจุบันหลวงพ่อรวยยังมีกระแสอยู่
มีครับเพราะว่าลูกศิษย์เขารักกันนะครับคือ
อืม
คนเช่าเขา ไปเช่าไปนอนรอกันเป็นวันๆเขาก็เช่าเขาก็
โอ้
แล้วก็ยิ่งคนจีนก็ยิ่งต้องการนี่ถ้าเปิดประเทศเนี่ยโอ้โห
โอ้ โอ้
ราคาก็น่าจะขึ้นนะครับ
น่าจะขึ้นอีกนะ
ใช่
โอ้การเล่นหาก็น่าจะมีมามากขึ้นอีกนะ
น่าจะมามากขึ้นครับอาจารย์
อ๋อเพราะดูแล้วเนี่ยหลวงพ่อรวยก็เป็นหนึ่งในเกจิที่มรณภาพแล้วมีการสร้างพระออกมาขายได้
ขายได้ใช่ครับ
ปกติไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มี
ยากนะเกจิมรณภาพไปแล้วเราสร้างพระออกมานะแล้วก็ข้อสำคัญคือสร้างวัดอื่นด้วยออกวัดอื่นก็ยังขายได้
ยากมากครับ ใช่ออกวัดอื่นก็ขายได้ครับลูกศิษย์
เออ
เล่นลูกศิษย์เล่นหาขอแค่ว่าคุณชัดเจน
อืม อ๋อ
คุณทำบุญชัดเจนคุณประกาศชัดเจน
เออเออ
ไม่มีสอดไส้ไม่มียัดอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
เออเขาต้องการสิ่งที่มันชัดเจนมากกว่า
ชัดเจนใช่ครับ
เออชัดเจนทุกอย่างก็คือจำนวนการสร้างชาร์ตมีโค้ดมีเลข
ใช่ ใช่ มีโค้ดมีเลข
เออรายได้นำไปทำอะไรก็ต้องบอกเขาอะนะบอกเขาแล้วเออแล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับวันเวลาปลุกเสก
อ่า ต้องบอกครับต้องบอกตั้งแต่แรก ใช่ครับ
นะต้องชัดนะเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ครับอาจารย์
โอ้สมัยเมื่อก่อนไม่รู้นะจองไปไม่รู้ว่าจะได้พระเมื่อไหร่นะบางรุ่น2
ใช่
ปีบางรุ่นปีกว่า
ปีกว่า
นะมันก็ใช้เวลานานที่จะได้พระ
ใช่
นะต่อมาเนี่ยระยะหลังเขาก็กำหนดชัดเจนนะ
ใช่ครับทุก
ว่าเมื่อไหร่นะแต่ถ้าจะเลื่อนขึ้นมาก็น่าจะบอกกล่าวเขาก็จะแจ้งกันนะ
ใช่จะเลื่อนเร็วขึ้น
อ๋อ เลื่อนเร็วขึ้น
ส่วนใหญ่ก็จะประกาศคือเวลาทำพระครับส่วนใหญ่นะเมื่อก่อนเนี้ยก็จะแค่3
อืม
เดือน
อืมใช่
ใน
3 เดือนนี้อย่างเก่งแล้ว
3 เดือนเนี่ยอย่างเก่งแล้ว
ก็จบแล้วนะเดี๋ยวนี้เนี่ยมีบางรุ่นเป็นปีโอ้
ใช่ ก็คงเป็นเพราะผู้สร้างเยอะโรงงานมีน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์คือ
โอ้มันมีผลนะ
มีผลนี่ครับก็คือพระมันออกมาเยอะรุ่นแล้วมันก็ไปกองอยู่โรงงานน่ะ
เออ เออ
ผมที่ความคิดผมนะครับก็มันก็เลยทำให้เหรียญช้า
เออ เออเออฮะ เหรียญช้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะขั้นตอนการทำมันก็เยอะด้วยนะเพราะนอกจากการจะปั๊มคุณก็ต้องไปลงยา
ใช่ ใช่ครับ ลงยาชุบ
ชุบแล้ว
นะก็จะคนละโรงงานกันอะไรอย่างเงี้ย
ต้องตอกโค้ดตอกเลขอีก
ใช่
นะขั้นตอนมันเยอะ
ใช่ครับอาจารย์
แล้วไหนจะบรรจุกล่อง
ครับ
นะโอ้สั่งกล่องด้วยนะช่วงก่อนเนี่ยเขาบอกว่าถึงขนาดโลหะขาดนะ
ใช่ ใช่ครับโลหะขึ้นมาเป็นช่วงๆเลยครับ
นะปั๊ม
ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ทองคำขึ้นอย่างเดียวครับอาจารย์เนื้อโลหะทุกเนื้อขึ้นหมด
ราคาขึ้นหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ถึงขนาดขาดด้วยบางทีขาดตลาดคือสั่งซื้อไม่ได้ไม่มีของ
ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์
แล้วก็เลยไม่มีเอามาปั๊ม
ครับ
นะยุคที่กำลังเฟื่องๆเนี่ยนะแต่ตอนนี้น่าจะคลายหน่อยแล้ว
น่าจะคลายแล้วครับปกติแล้วครับอาจารย์
ปกติเข้าสู่วาระปกติแล้วนะสิ่งที่อยากจะคุยกับเบิร์ดเนี่ยนอกจากที่จะศรัทธาหลวงพ่อรวยแล้วมีอีกรูปหนึ่งที่มรณภาพไปแล้วแล้วเบิร์ดศรัทธามาก
ครับ หลวงปู่พิงค์ครับ
หลวงปู่พิงค์
ขันติพโลครับ
วัดทรัพย์ชมพู่
ใช่เทวดาหลังเขาครับ
เทวดาหลังเขานี่ฉายาท่านนะ
ฉายาท่านครับ
โอ้เพชรบูรณ์
ใช่ครับ
เมืองมะขามหวาน
ใช่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทบหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเขียน
โอ้อันนี้ท่านดังมากนะ
ดังครับท่านดังครับ
โอ้ หลังจากที่นะหลวงพ่อทบเนี่ยท่านไม่อยู่แล้วเนี่ย นะหลวงพ่อพิงค์ตอนที่ท่านยังดำรงขันอยู่เนี่ยโอ้โหท่านดัง
ดังมากครับ
ดังมากแล้วปัจจุบันเนี่ยสรีระสังขารก็ยังอยู่นะ
ยังอยู่ครับหลวงพ่อเทพดูแลครับ
หลวงพ่อเทพดูแล
หลวงพ่อเทพครับ
อ๋อ
หลวงพ่อเทพถาวโร
หลวงเทพถาวโรดูแล
ใช่ครับ
นะคือตอนนี้เนี่ยนะหลวงพ่อพิงค์นะก็ได้รับความสนใจจากนักสะสมนะทำไมเบิร์ดถึงไปศรัทธาและชื่นชอบทันท่านไหมเบิร์ด
ทันครับทันครับท่านเมตตาไปกราบครับ
ทันหลวงพ่อพิงค์ ไปกราบนะ
เกจิส่วนใหญ่ที่เบิร์ดเก็บเนี่ยเบิร์ดเคยไปไหว้หมดครับเคยไปสัมผัสหมด
เคยไปสัมผัสหมด
อือฮึเหมือนแบบบาง้ทีเราเก็บพระเราต้องเก็บถูกจริตเราด้วยอะครับอาจารย์
โอ อันนี้สำคัญนะ
ใช่
สำคัญนะเพราะว่าพระแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ย
ใช่
ท่านมีบุคลิกที่แตกต่าง
ใช่ครับ
บางองค์นี่ไปถึงเบิร์ดเคยเจอไหมไปถึงแล้วโดนไล่อ่ะ
อ่าไม่เคยครับยังไม่เคยไม่เคยครับ
ไม่เคยใช่ไหม แต่องค์เก่าๆเนี่ยบางองค์มี
มีครับ
นะไปถึงเนี่ยบางองค์เขาบอกนะถึงขนาดเอาอะไรเขวี้ยงใส่อะไรแบบเนี้ยนะบางคนก็คิดว่าดีชอบแต่บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมท่านทำอย่างนี้อะไรแบบเนี้ยนะ
แต่อาจจะต้องไปสองสามรอบไงครับ
ไปสองสาม
ให้ท่านรู้ว่าเราศรัทธาจริงบางทีท่านอยากลองไงฮะ
อ๋อ อยากลองใจอ่ะนะ
หรือบางทีท่านอาจจะแบบเอ้ยคุณมาลองเราเราก็ลองถ้าคุณไงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อทดสอบจิต
ทดสอบจิตว่าคุณศรัทธาจริงหรือเปล่า
ศรัทธาจริงหรือเปล่า
อ่าฮะ